มีปัญหาพูดกันเยอะเหลือเกินบางท่านก็กลัววิตกกังวลถามว่าเรื่องอะไร เรื่องธรณีประตูไงครับ สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมธนากร ตันอาวัชนการ ซินแสมังกร มีปัญหาพูดกันเยอะเหลือเกินบางท่านก็กลัววิตกกังวลถามว่าเรื่องอะไร เรื่องธรณีประตูไงครับ ถามว่าบ้านควรมีธรณีประตูไหม แล้วถ้ามีมันช่วยอะไรได้ไหมเก็บทรัพย์อยู่เพราะธรณีประตูได้จริงหรือเปล่าครับ ธรณีประตูคือไม้หน้าสามนะผมมองอย่างนี้ครับไม้หน้าสามที่วางอยู่ขวางประตูนั้นมันมีความสำคัญเหรอ ทั้งที่เวลาเราเดิน อย่างผมเนี่ยผู้สูงอายุสะดุดธรณีประตูแทบจะหัวขมำตาย วันนี้ผมจะมาไขปัญหานี้ครับ การมีธรณีประตูโบราณ ธรณีประตูหน้าบ้านมีเฉพาะศาลเจ้าครับ สังเกตศาลเจ้าจะมีธรณีประตูสูงมากแล้วเป็นประตูใหญ่ที่ปิดจากข้างใน ปึ๊บนะฮะ กล่าวกันว่าพวกผีร้ายสามารถลอดช่องประตูอยู่ได้ แต่ประตูข้างหน้ามันซ้อนกันข้างล่างเนี่ยลมเข้าได้ผีมันยังเข้าไปได้ไปรบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การมีธรณีประตูใหญ่ๆ กั้นสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้า แต่เรานำธรณีประตูมาใช้ในบ้าน มีตำรา ที่เขียนกันเองบอกว่ากักเก็บเงินทองไว้ให้อยู่จริงๆไม่ใช่ครับ บ้านเข้านะไม่ควรมีธรณีประตูด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นธรณีประตูห้อง ธรณีประตูครัวหรือธรณีประตูห้องน้ำที่พูดกันมากคือห้องน้ำต้องมีธรณีประตูมิฉะนั้นจะเก็บเงินไม่อยู่ แต่ห้องน้ำเขาบอกกฎเกณฑ์ไว้ว่าห้องน้ำต้องต่ำกว่าทุกห้องภายในบ้าน เล่นระดับใช่ไหมให้ลงไป แล้วไม่ต้องใส่ธรณีประตู ที่เพื่อจะให้กักเก็บอยู่เพราะห้องน้ำนั้นเกิดเท่ากับบ้านพอดี ก็เลยเสริมธรณีประตู ถามผมว่าเอาอยู่ไหม เอาอะไรนะครับกันน้ำทะลักทะล้นออกมาได้แต่ไม่สามารถ ที่จะป้องกันอะไรได้เลยเราเข้าออกห้องน้ำก็อันตรายเหมือนกัน ถ้าใครห้องน้ำ สูงกว่าหรือเท่ากว่าให้ยอมลงทุนทุบให้มันเตี้ยต่ำกว่าพื้นบ้าน จะ10 เซน5 เซนไม่ว่า นะแต่ขอให้ต่ำกว่าลงทุนตรงนี้จะดีกว่า ปลอดภัยกว่าดังนั้นผม พูดแบบซินแสฮวงจุ้ย พร้อมรับผิดชอบว่า บ้านเรา ควรเดินเข้าอย่างปลอดภัย ไม่คอยข้ามให้นึกถึงผู้สูงอายุบ้าง แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเงินมันเข้าไปแล้วมันไม่ได้ไหลออกง่าย แค่ประตูตรงกันยังไหลออกง่ายกว่าธรณีประตู อย่ากลัวและอย่านำธรณีประตู ไปขวางกั้นเสียเลยดีกว่านี่คือความรู้ ที่ผมมอบให้ขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆรวยๆกันทุกคน สวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ